รณีที่ผมตั้งคำถามนะครับไปถึงพรรคประชาชนบ่อยมากนะครับเรื่องการตรวจสอบร้อยเอกธรรมนัส หรือแม้กระทั่งเรื่องของการไม่ตรวจสอบพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าทุกคนจำได้นะครับช่วงที่มีกระแสข่าวว่า คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาล เสียง ปริ่มน้ำคือเกินครึ่งนึงแต่ปริ่มน้ำมากนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีองค์ประกอบก็คือพรรคกล้าธรรมของธรรมนัสนะครับของร้อยเอกธรรมนัสแม้กระทั่งคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับในยุครัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยตรวจสอบ เอส เค วาย ถ้าจำได้ดีสสไอตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากแม้กระทั่งตรวจสอบสำนักงานประกันสังคม นะครับตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้นดูเดือด นะครับแต่หลังจากที่มีกระแสข่าว นายกอิงน่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วก็เพื่อไทยน่าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับหลังจากนั้นนี่ มันยังไม่มีข้อสรุปใช่ไหมครับมันยังมีการฟอร์มทีมใช่ไหมฮะมันยังคือพูดง่ายๆว่า หุ้นมันไปอยู่ที่พรรคประชาชนในการที่จะตัดสินใจสนับสนุนใครตอนนั้นการแสดงออกชัดเจนมากๆของร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นนั่นก็คือการไม่ไปต่อกับพรรคเพื่อไทยคำถามก็คือว่าพรรคประชาชนรู้ไหมว่าคนเหล่านี้จะเข้ามาร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยรู้แต่เมื่อเขาตั้งครม.เสร็จแล้วนะครับพรรคประชาชนก็เบนเข็มไปโจมตีร้อยเอกธรรมนัสนะครับผิดถูกนั่นเป็นเรื่องนึงนะโจมตีโฟกัสไปที่พรรคกล้าธรรมแต่ไม่ได้แตะพรรคภูมิใจไทยซึ่งกรณีของพรรคภูมิใจไทยมีอีกหลายคำถามที่ยังเป็นคำถามคาใจของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวสวหรือเขากระโดง นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นจึงกลายเป็นคำถามว่านี่คือความต้องการในทางการเมืองใช่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่เป็น planning ในทางการเมืองใช่หรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงเราเมื่อวานเนี่ยเราจึงเห็นเราจึงเห็น คุณไหมนะครับออกมาบอกว่า มอตโต้ที่จะใช้ในการหาเสียงคือมีเราไม่มีเทา มันคือคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่รู้ล่วงหน้า มันเป็นมันเป็น marketing plan ที่รู้ล่วงหน้า ใช่หรือไม่ ถ้าใครจำได้พรรคประชาชนเนี่ยถึงขนาดบอกว่าถ้าตั้งรัฐมนตรีตั้งคนนี้มาเป็นรัฐมนตรีไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ถ้าตั้งคนนั้นคนนี้คนนี้ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่สุดท้าย นายกหนูรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยตั้งคนที่พรรคประชาชนไม่เห็นด้วยขึ้นมา มันเป็นการล็อกเป้าหรือเปล่าไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่เราไม่รู้แต่พอเป็นอย่างนี้พรรคประชาชนมุ่งหน้าโจมตีรัฐมนตรีที่นายกหนูตั้งขึ้นมา แต่ ไม่แตะภูมิใจไทยนี่คือคำถาม ถามว่าไม่แตะแล้วทำยังไงพอไม่แตะแล้วก็เรียกร้องนายกหนูปลดร้อยเอกธรรมนัสก็คือพรรคกล้าธรรม นะครับถ้าสมมติ อย่างนั้นจะเป็นอย่างไรรัฐบาลภูมิใจไทยจะอยู่ได้หรือไม่ มัน